กระทืบตอนตีสิบกว่า ฮะ วัยรุ่นกระทืบ กระทืบไผ ไอ้กบ อ้าว ไอ้กล้องเห็นเลย โมเมนต์บอกกันนี่ บอ แล้วหัว วัยรุ่นไล่ตีไล่ฟันอยู่หน้าพันสยามอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราต้อง ต้องหาครับ เออ ผมเบิ่งกล้องอยู่นี่ โอเคครับ
อ่าอ่ะ
เออ
เนี่ย
ทำยังไงได้เนี่ย
ดูกล้องอยู่ทำไงเป็นวัยรุ่นน่ะ
มีหมายจับไปแล้วอ่ะจะเอาตัวไปฝากขังแล้วอ่ะ
เอออ่ะคลิปนี้คุณผู้ชมนักข่าวเราได้มาจากแหล่งข่าวท่านหนึ่งนะคะ
เออ ครับ
ก็ระบุว่าเป็นการโทรศัพท์พูดคุยกันในวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคมระหว่างตำรวจสามนายก็คือมีดาบตำรวจมีสารวัตรสืบสวนมีพนักงานสืบสวนในคดีนี้นะคะโดยคลิปแรกที่ปรากฏออกมาเป็นการพูดคุยกันเดี๋ยวให้ฟังกันก่อนนะว่าเนื้อหาที่พูดคุยกันเนี่ยเป็นยังไงนะคะคลิปแรกเป็นการคุยกันระบุเป็นเที่ยงวันที่ สิบสาม มกราคมเป็นเสียงดาบตำรวจชุดสืบสวนโทรมารายงานกับพันตำรวจโทที่เป็นสารวัตรสืบสวนหลังเห็นกล้องวงจรปิดแล้วรู้ว่าคนที่ฆ่าป้าบัวผันไม่ใช่ลุงเปี๊ยก หลังจากนั้นสารวัตรสืบสวนก็โทรไปแจ้งพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีแล้วก็อย่างที่ฟังอ่ะคือน้ำเสียงเนี่ยจะตกใจแล้วก็พูดลักษณะแบบผิดแผนแล้วเพราะว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ลุงเปี๊ยกนะคะแต่ฝั่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าอ้าวไม่ทันแล้วเพราะว่าส่งศาลจังหวัดสระแก้วฝากขังไปแล้วไปฟังคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตั้ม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  พลิกพลิกแผนโหนออนเลยตั้ม อะไรนะครับพี่ กล้องวงจรปิดเป็นวัยรุ่นไล่ตี เอ้าเหรอพี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง ลูกน้องพี่ดูกล้องอยู่เออ โอเคโอเคเออเออ เอาเหรอพี่ ไล่ตีไล่ฟันดูเลยเนี่ย เหรอพี่เหรอ เออรอรอความชัดเจนนะแป๊บนึงแป๊บนึงตั้ม เดี๋ยวอ๋ออ๋อพี่มันมันยื่นไปแล้วพี่ อ้าว ตั้มยื่นไปแล้ว ยื่นไปแล้วพี่ โอ้โหทำไม โอ้ยแก่ก็ เอาไงเนี่ยพี่เออเดี๋ยวพี่หาความละเอียดชัดเจนก่อน
อืม
ดูตกใจเนาะอุ้ยยื่นไปแล้วทำไมดีอ่ะ
แล้วก็แบบ มีแบบเหมือนอุทานแบบชิปจุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไงอ่ะตกใจกันหมดอ่ะทีนี้ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีคลิปสามออกมาอีกนะคะช่วงเที่ยงสิบนาทีเนี่ยสารวัตรสืบสวนก็โทรกลับไปสอบถามรายละเอียดกับดาบตำรวจชุดสืบสวนว่าไปเอากล้องมาจากตรงไหนจะได้ทราบข้อมูลที่ชัดเจนจากนั้นก็มีคลิปสี่เที่ยงสิบเอ็ดนาทีนะคะที่สารวัตรสืบสวนเนี่ยโทรศัพท์กลับไปหาดาบตำรวจชุดสืบสวนอีกครั้งหนึ่งบอกว่าให้ส่งคลิปนี้เข้าไลน์กลุ่ม
เอ อ ครับ ครับ
จะได้ดูไปด้วยกันแล้วก็มาสู่คลิปที่ห้าซึ่งเป็นช่วงเที่ยงสิบสามนาทีนะคะสารวัตรสืบสวนก็โทรไปหาดาบตำรวจชุดสืบสวนอีกครั้งหนึ่งเพื่อถามรายละเอียดเกี่ยวกับช่วงเวลาให้มันชัดเจนจนกระทั่งมาถึงคลิปเสียงที่หกคือเที่ยงสามสิบห้านาทีค่ะสารวัตรสืบสวนก็โทรไปหาพนักงานสอบสวนปรึกษาเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าพนักงานสอบสวนเอาลุงเปี๊ยกไปฝากขังแล้วถึงขนาดที่พูดกันในทำนองว่าตำรวจซวยแล้วค่ะ
ตั้มยังไงตั้มชัดเจนแล้วตั้มยังไงอ่ะ
โอ้พี่ไอ้ฝากขังท่านอนุมัติไปแล้วพี่
โอ้ยตายชัดเจนเลยมันเอาหิ้วขึ้นรถ
อะไรนะพี่
ไอ้วัยรุ่นเอาหิ้วขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไป
โอ้พี่พุ่มกลับว่าไงพี่ตอนนี้
อืม
ตอนนี้พวกเราปัญหาเลยพี่
เออมีปัญหาเข้าอีก
ปัญหาเข้าพี่มันมันเร่งด่วนไงพี่พวกเราซวย
อนุอนุมัติฝากขังแล้วพี่ยังไงอะทีนี้
อนุมัติตั้งแต่สิบเอ็ดโมงพี่
บอกแบบบอกเวลาละเอียดเลย
ใช
แล้วก็เหมือนบอกเหตุผลอยู่ในคลิปด้วยว่ามันเร่งด่วนนะเนาะ
่ อ่า อนุมัติฝากขังแล้วอ่ะ
ค่ะ
จะทำยังไงอ่ะเพิ่งมาเจอหลักฐาน
เออๆ อืม
จะปล่อยผู้ต้องหาดีไหมหรือจะไปต่อยังไงตกใจมากตั้งตัวไม่ถูกทั้งๆที่เป็นพนักงานสอบสวนเอ้ย
ค่ะ เออ ค่ะ
เออ
ในคลิปบอกพนักงานสอบสวนใช่ไหม
อืม
เออ
เขาว่ากันอย่างนั้น
อา
คือพอเอาหกคลิปมาประติดประต่อกันนะครับสังคมยิ่งสงสัยว่า
ๆค่ะ
ทำไมคลิปทั้งหมดออกมาในจังหวะที่มันโป๊ะแตกแล้วอ่ะ
อืม
ต้องเริ่มจากว่าหกคลิปที่ฟังฟังกันเนี่ยนี่คลิปจริงใช่ไหม
อา
เนี่ยฮะแล้วใครเป็นคนปล่อยคลิป
ค่ะ
ทำไมปล่อยออกมาหลังจากที่เหตุการณ์เนี่ยผ่านมาแล้วเจ็ดวัน
อืม
อ่า
แล้วในคลิปเนี่ยถ้าฟังเต็มๆเหมือนจะมีเจตนาบอกว่ารู้แล้วนะว่าลุงเปี๊ยกเนี่ยไม่ได้เป็นคนฆ่าป้าบัวผัน
คือ คือถ้าเกิดคลิปนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ย ก็หมายความว่าไม่ได้มีการจับแพะจริง
อ่า
ๆถูกไหมคะ
อ่า
ไม่ได้มีการไปบังคับขู่เข็ญให้ลุงรับสารภาพนะ
ครับหรือจะบอกว่าตำรวจสามนายที่คุยกันแบบตกใจเนี่ยนะไม่มีส่วนรู้เห็น
ไม่รู้จริง ๆ
ไม่รู้จริงๆ
เออ
อ่า
หรือปล่อยออกมาเพื่อที่จะกันตัวเองเป็นพยานหรือเปล่า
อา อันนี้คือวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
อันเนี้ยเป็นวิพากษ์วิจารณ์กันหลังจากคลิปนี้ออกมาแล้วยังมีข้อความแชททางสนทนากันนะครับ
ค่ะ
ระบุว่าเป็นตำรวจ
ค่ะ
รู้แล้วนะว่ามีคลิปอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อโดยพบว่ามีแก๊งเยาวชนนี่แหละเป็นคนไปทำร้ายป้าบัวผันจนตายแล้วหลังจากมีทั้งคลิปมีทั้งแชทข้อความออกมาแบบนี้ร้อนถึงบิ๊กโจ๊กสิครับคุณผู้ชมนั่งในที่ทำงานที่สโมสรตำรวจไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
ต้องไปที่สระแก้วบิ๊กโจ๊กบอกว่าฟังคลิปแล้วถึงกับเหนื่อยใจแทนตำรวจเลยแต่ถึงอย่างไรใครที่เกี่ยวข้องก็ต้องถูกดำเนินคดีไม่มีละเว้นบิ๊กโจ๊กบอกว่าเรื่องนี้ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับคดีแรกคือการเสียชีวิตของป้าบัวผันที่เกิดขึ้นจากเยาวชนห้าคนตอนนี้ก็ถูกส่งไปที่สถานพินิจแล้วก็อยู่ระหว่างการแยกขังแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายโดยผู้ต้องหาเป็นเด็กและเยาวชนต้องอยู่สถานพินิจไม่ต่ำกว่าสามปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ต้องดูนะครับว่าตำรวจเข้ามีส่วนช่วยเหลือหรือไม่มีแพ้เข้ามาเกี่ยวข้องไหมเพราะฉะนั้นต้องแยกกันคนละประเด็นนะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยฮะ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าแล้วลุงเปี๊ยกเนี่ยตกลงแล้วถูกขู่เข็นให้รับสารภาพหรือเปล่าทำไมมีการให้ถอดเสื้อตากแอร์ให้หนาวแล้วก็เอาถุงดำเนี่ยไปคลุมหัวด้วยอันนี้นะคะเป็นการได้มาซึ่งคำรับสารภาพที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายใช่หรือไม่ซึ่งจะมีการดำเนินคดีนะคะกับตำรวจขาพิการที่ลุงเปี๊ยกไปชี้ตัวว่าเป็นผู้กระทำ บิ๊กโจ๊กยังยืนยันว่าตำรวจเนี่ยรู้ว่าจับผิดตัวตอนเย็นวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม หลังจากที่นำลุงเปี๊ยกเนี่ยไปฝากขังแล้ว ก็คือเป็นคลิปเสียงสนทนาระหว่างตำรวจด้วยกันที่เมื่อสักครู่เราฟังกันไปนั่นแหละค่ะทีนี้ทางผู้เสียหายเนี่ยมาร้องทุกข์ต่อบิ๊กโจ๊ก แล้ววันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม ผู้กำกับสภ.อรัญญประเทศก็เลยแก้ปัญหาด้วยการขอปล่อยตัวลุงเปี๊ยก ส่วนสาเหตุเนี่ยนะคะบิ๊กโจ๊กบอกว่าตำรวจต้องการปิดคดีให้เร็วค่ะ ก็ย้ำนะคะว่าไม่ได้เป็นการช่วยเหลือลูกตำรวจด้วยกัน แต่ความผิดที่เกิดขึ้นในกรณีพรบอุ้มหายมันสำเร็จแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าบุคคลไหนเข้าไปเกี่ยวข้องจะถูกดำเนินคดีโดยไม่มีการละเว้นนะคะ เรื่องนี้ร้อนไปถึงท่านนายกเศรษฐาแหละค่ะ ก็บอกว่ามีการสั่งการไปที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรแล้วว่าให้เร่ง คลี่คลายคดีต้องสืบให้จบและต้องแถลงข่าวให้ประชาชนรู้ด้วยว่าเรื่องมันเป็นมาเป็นไปยังไงกันแน่ แท้จริงคืออะไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องกู้ศรัทธาตำรวจนายกบอกว่าตัวนายกเองก็รับไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าตำรวจจับแพะแล้วก็มีส่วนช่วยคนผิด ส่วนการเสนอว่าต้องปรับกฎหมายลงโทษเยาวชนให้เข้มขึ้น อันนี้นายกบอกว่าขอไปศึกษาข้อดีกับข้อเสียก่อนค่ะ
ค่ะพูดถึงเรื่องนี้ยังมีกรรมาธิการตำรวจแล้วก็กรรมาธิการสวัสดิการสังคมที่บอกว่าที่ประชุมหารือเรื่องข้อกฎหมายคุ้มครองเด็กและบทลงโทษเด็กเหมือนกันนะคะนอกจากคดีฆ่าคนตายทั่วไปก็มีหลายคดีที่ผู้กระทำผิดไม่มีบทลงโทษและกระบวนการของเจ้าหน้าที่ก็ยังคล้ายกับมีส่วนไปช่วยเหลือซึ่งคดีฆ่าป้าบัวผันกระทบต่อวิกฤตศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรมวิกฤตศรัทธาต่อตำรวจอย่างมากส่วนลุงเปี๊ยกล่าสุดศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดปทุมธานีส่งตัวไปบำบัดโรคสุราเรื้อรังที่สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีแล้วโดยเจ้าหน้าที่ยังไม่เปิดเผยอาการของลุงเปี๊ยกนะคะเพราะว่าต้องรอผู้อำนวยการสถาบันเข้ามาตรวจสอบก่อนค่ะ
ครับหลังเกิดประเด็นลุงเปี๊ยกแล้วมีคลิปเสียงตำรวจออกมาแล้วอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติมนะว่าเอ๊ะมีการเมคขึ้นมาหรือเปล่าหรือต้องการที่จะปล่อยออกมาให้ตัวเองหลุดพ้นคดีหรือไม่ล่าสุดครับผบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์พร้อมกับบิ๊กโจ๊กก็บินด่วนลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วครับเพื่อที่จะไปคลี่คลายคดีนี้ผบตรบอกว่าที่ลงมาพื้นที่วันนี้ต้องการจะฟังข้อเท็จจริงของเยาวชนที่ก่อเหตุครับแล้วต้องการไม่อยากให้เกิดความรุนแรงสะสมที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปไล่ตรวจสอบย้อนหลังทุกคดีที่มีเบาะแสเกี่ยวข้องกับเยาวชนกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องจบอันตรงไปตรงมาใครผิดว่าไปตามผิดใครถูกว่าไปตามถูกใครใครที่ ไม่เกี่ยวข้องก็คือไม่เกี่ยวข้องนะครับทุกอย่างมันตรวจสอบได้ด้วยหลักของทั้งนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ทางเทคนิคคดีของแก๊งพวกนี้นะครับที่ที่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยอีก หกเจ็ด คดีเราไล่หมดครับตอนนี้กำลังให้ผู้เสียหายที่ที่ย้อนหลังมาแจ้งความดำเนินคดีเราดำเนินคดีทั้งหมดไม่ปล่อยปละไม่ใช่เฉพาะสระแก้ว
ทีนี้มีประเด็นคำถามที่สังคมคาใจมากๆว่าคลิปหลุดทั้งหกคลิปที่เป็นการสนทนาของตำรวจเนี่ยหลังจากรู้แล้วว่าลุงเปียกไม่ได้เป็นคนฆ่าแต่เอาไปฝากขังมีคำอธิบายจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมนะครับบอกแบบนี้ฟังท่านอธิบายฮะ
ก็ถามว่าทำไมถึงอัดเคปอัดอัดคลิป เขาอัดเปิดอัดเป็นประจำออโต้เวลาผู้บัญชาสั่งการเนี่ยเขากลัวจำไม่ได้ซึ่งคลิปตัวนี้มีปรากฏในหลักฐานการสืบสวนข้อเท็จจริงในวันแรกซึ่งทางทางผู้บัญชามาก็อยู่ในหลักฐานตั้งแต่วันแรกแล้วมีมีการพูดอย่างนี้ซึ่งมีการตรวจสอบแล้วก็มีมีพยานหลักฐานว่า อยู่อยู่อยู่ในข้อมูลทาง ทางผู้การสืบสวนดำเนินการนะครับ
อ่ะผู้การภาคสองยืนยันว่าไม่ได้มีการเมคขึ้นมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกำหนดกรอบภายในสามวันหลังจากขีดเส้นไว้สามวันแล้วหลังจากนี้ก็จะมีการแถลงข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วพรุ่งนี้ครับกำหนดไว้บอกว่าตอนสักประมาณเที่ยงครึ่งอ่ะไม่ใช่สิเที่ยงครึ่งอ่า สิบเอ็ดโมงครึ่งทุกอย่างจะชัดเจนเพราะฉะนั้นวันเสาร์พรุ่งนี้รอติดตามนะสิบเอ็ดโมงครึ่งจะมีการชี้แจงความชัดเจนทั้งหมดเลยฮะ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อา
อ่านี่ฮะ ก็มีประเด็นตามมานะครับหลังจากที่ตำรวจเนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องการทำสำนวนสำนวนคดีวันนี้ในรายการเรื่องใหญ่รายวันครับคุณอ๊อฟชัยนนท์ก็คุยกับเนี่ยฮะผู้การวิสุทธ์ผู้การวิสุทธ์ก็มาให้ข้อมูลแบบนี้ครับว่าคดีที่มีการสั่งให้ลุงเปียกถอดเสื้อนั่งตากแอร์เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงครับเดี๋ยวจะต้องมีตำรวจถูกดำเนินคดีมากกว่า ห้าถึงหก คนและนายดาบตำรวจที่มีเสียงในคลิปเนี่ยไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องผู้การวิสุทธ์บอกว่าถ้าตำรวจบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังมีคุณธรรมทุกอย่างดีหมดครับชาวบ้านชาวช่องไม่ต้องไปร้องเรียนเพจนั้นเพจนี้อย่างแก๊งลูกตำรวจห้าคนเนี่ยมีประวัติย้อนหลังมาสิบคดีถามว่าทำไมไม่มีการจัดการ
ค่ะ
เลิกอยู่เบื้องหลังเด็กซะเถอะฟังเสียงผู้การวิสุทธ์ครับ
อย่างแก๊งเนี่ยนะ
ไอ้ห้าคนเนี้ย
คดีย้อนกลับไปเกือบมียี่สิบคดี
ครับ
ทำไมไม่จับ ทำไมไม่อ่ะ
อืม
หนึ่งเป็นลูกตำรวจ
ครับ
สองไอ้คนอยากจับก็บอกไม่อยากวะเดี๋ยวไปทะเลาะกับหมวดไปทะเลาะกับพ่อมันอะไรก็ไม่อยากจับ
อืม
พอไม่จับไม่จับมันก็เหลิงดิมันก็เหลิงทำอะไรก็รอดทำอะไรก็รอดทำอะไรก็รอดเพราะฉะนั้นไอ้การที่ฆ่า
เออ เออ ป้าบัวผัน
ป้าบัวผันเป็นเรื่องสบายๆเป็นเรื่องแบบว่ามันไม่คิดเลยว่าไอ้นานเพราะคิดว่าไม่เป็นไรเพราะ
เดี๋ยวก็รอด
พ่อกูใหญ่ปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะต้องมีอย่างนี้แล้วอ่ะผมว่าทุเรศนะ
แต่มันก็ยังมีนะฮะ
มันมีมาตลอดและต่อไปมันก็มีอีก
เหรอฮะ
ไม่มีทางออฟตราบใด ประเทศเรา
อืม
ข้าราชการที่มาดำรงตำแหน่งส่วนมากไม่ได้มาจาก ผลงาน ความรู้
อา
ความสามารถ
ผู้การวิสุทธ์เนี่ยบอกได้ว่าส่วนตัวนะคะท่านมองว่าการเอาเด็กเข้าสถานพินิจไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่อาจจะทำให้เพิ่มปัญหาไปอีกเช่นเด็กแว้นเด็กที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยบางทีไปเจอพรรคพวกกันไปฝึกวิชาเพิ่มกันอีกในสถานพินิจได้นะคะอาจจะไปแลกเปลี่ยนกันจนวิทยายุทธฉันใช้คำว่าแก่กล้าขึ้น
ใช่
สุดท้ายมองว่าถ้าหากมีพรบคุ้มครองเด็กแล้วเอาผิดพ่อแม่ที่ปล่อยปละละเลยแล้วก็ต้องมีพรบคุ้มครองประชาชนเอาผิดกับตำรวจที่ไม่สนใจปล่อยปละละเลยเช่นกันไม่ใช่แค่ดำเนินการทางวินัยเพียงอย่างเดียวนะคะ
ครับ
ค่ะ